That's the biggest Meg I've ever seen.
Biggest Meg anyone's ever seen.
เมื่อไม่นานมานี้ได้มีการปล่อยตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง The Meg ภาค 2 ออกมาให้ได้รับชมกันแล้วนะครับ ซึ่งภายในตัวอย่างนี้นอกจากเมกาโลดอนและเจสันสเตแฮมที่ยังคงกลับมาแสดงนำเหมือนเดิมนะครับ ในตัวอย่างนี้ก็ยังมีการนำทัพเหล่าสัตว์ทะเลน้ำลึกจากยุคโบราณมาขึ้นจอร่วมกับเมกาโลดอน 3 ตัวหลักของเรื่องนี้อีกด้วยนะครับ และเป็นที่แน่นอนว่าในวันนี้ช่อง MONSTERS LAND จะขอพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับเหล่าสัตว์ทะเลน้ำลึกตัวใหม่จากตัวอย่างแรกของ The Meg ภาค 2 มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ ไม่ต้องไปไหนไกลกับเจ้าเมกาโลดอน ฉลามยักษ์จากยุคดึกดำบรรพ์โดยในตัวอย่างแรกนี้ก็ได้มีฉากที่มันโผล่ขึ้นมางับทีเล็กโชว์กันให้เห็นจ่าๆเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งเข้าใจว่าเมกาโลดอนเป็นฉลามในยุคไดโนเสาร์นะครับ เพราะหากอ้างอิงจากความเป็นจริงแล้วนะครับ เมกาโลดอนมีชีวิตอยู่ในสมัยไพลโอซินในช่วงมหายุคซีโนโซอิก ซึ่งเป็นช่วงเวลาหลังการสูญพันธุ์ของเหล่าไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์นั้นอาศัยอยู่ในช่วงมหายุคมีโซโซอิก ซึ่งมันคนละยุคคนละสมัยกันอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นหากยึดตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมกาโลดอนเนี่ยก็คงไม่มีทางได้ชิมรสชาติเนื้อของทีเล็กหรอกครับ โอเคกลับเข้าเรื่องกันต่อครับ โดยที่เมกาโลดอนในหนังเรื่องนี้ก็ยังคงมีที่มาที่ยังคล้ายคลึงกับในหนังภาคแรกอยู่นะครับ นั่นคือเป็นฉลามยักษ์ที่อาศัยอยู่บริเวณก้นลึกของมหาสมุทรที่ยังไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน และเนื่องด้วยเหตุอะไรที่ทำให้พวกมันนั้นหลุดขึ้นมาได้เป็นครั้งที่ 2 ซึ่งถ้าเกิดว่าให้เดาก็คงเป็นเหตุผลเดิมนั่นแหละครับ ก็คือมีอะไรสักอย่างระเบิดใต้ทะเล จนทำให้ชั้นอุณหภูมิที่แยกกันอยู่ระหว่างทะเลปกติกับทะเลน้ำลึกนั้นเกิดช่องโหว่ทำให้เหล่าเมกาโลดอนและพวกพ้องนั้นว่ายผ่านช่องว่างนั้นขึ้นมาในทะเลปกติได้ ตัวต่อมาครับหมึกยักษ์สีดำปริศนา ตัวนี้ก็ยังโผล่ออกมาให้เราเห็นได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับโผล่ออกมาให้เห็นแค่ดวงตากับหนวดยักษ์สีดำที่โผล่ออกมาคว้าเฮลิคอปเตอร์ทำให้ตอนนี้เราเลยยังไม่มี choice เท่าไหร่ครับว่าตกลงเจ้าหมึกยักษ์ตัวนี้มันจะเป็นหมึกสายพันธุ์ไหน จะเป็นหมึกกล้วยแบบในภาคแรกหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นหมึกแบบพวกหมึกสายแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชะตากรรมของมันครับหลังจากนั้นมันจะเป็นยังไงต่อ มันจะกลายเป็นหมึกซาซิมิแบบในภาคแรกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าให้เดาผมว่าไอ้ตัวนี้น่าจะมีบทเยอะกว่าไอ้ตัวในภาคแรกอะนะ ตัวต่อมาครับเป็นสัตว์เลื้อยคลานทะเลปริศนา โดยขอบอกกันนะครับว่าในบรรดาสัตว์ทะเลน้ำลึกตัวใหม่ที่ปรากฏตัวออกมาเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่แบบผมค่อนข้างจะไม่มั่นใจที่สุดแล้วว่าตกลงมันจะเป็นตัวไหนกันแน่นะครับ เพราะว่าจากที่ผมลองไป search ข้อมูลของมันดูแล้วเนี่ยก็คือมันไม่ค่อยจะมีสัตว์เลื้อยคลานทะเลตัวไหนที่จะมีหน้าตาคล้ายคลึงกับแบบนี้เท่าไหร่นะครับ บางคนเนี่ยถึงก็บอกว่าไอ้ตัวนี้อาจจะเป็นสัตว์ทะเลตัวใหม่ที่แบบทางทีมสร้างภาพยนตร์เนี่ยเขาออขึ้นมาเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกออกแบบขึ้นมาใหม่จริงๆเนี่ยแล้วมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทไหนกันแน่ โดยถ้าหากสังเกตจากรูปร่างของมันนะครับ รูปร่างของมันเนี่ยแอบมีความคล้ายคลึงกับซาลาเมนเดอร์ในยุคปัจจุบันอยู่เหมือนกัน และที่สำคัญมันก็ยังสามารถที่อยู่ใต้ทะเลลึกๆ เป็นระยะเวลาหลายปี โดยที่ร่างกายของมันนั้นไม่ได้มีการวิวัฒนาการเลยสักนิดเดียว เอาเป็นว่าไอ้ตัวนี้ถ้าใครมีความคิดเห็นอยากจะแชร์เพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าผมพยายาม search ข้อมูลของไอ้ตัวเนี้ยหลายรอบมากแต่สุดท้ายมันก็ไม่เจอตัวที่แบบว่าเหมือนหรือว่าใกล้เคียงเลยฮะงั้นก็ขออนุญาตข้ามไอ้ตัวนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะไปตัวสุดท้ายเลยแล้วกัน ตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมจับตาดูไว้ดีๆนะครับเพราะมันโผล่ออกมาแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้น เห็นไหมครับถ้าไม่เห็นเดี๋ยวหยุดภาพไว้ให้แป๊บหนึ่ง นี่แหละครับตัวที่ 4 ของเราโผล่ออกมาให้เห็นแค่ปากครับแต่แค่ปากของมันเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคือตัวอะไรนะและที่สำคัญก็คือมันยังมีอยู่ในยุคปัจจุบันของเราด้วยนะครับซึ่งมันก็คือปลาแลมเพรนั่นเองครับโดยปลาตัวนี้เป็นปลาจำพวกปลาปรสิตที่จะคอยเกาะตามลำตัวของปลาเล็กปลาใหญ่เพื่อดูดเลือดกินเป็นอาหารเอาง่ายๆมันก็คือปลิงนั่นแหละครับแต่ว่าถูกจัดอยู่ในตระกูลของปลาโดยปลาแลมเพรนั้นมีทั้งชนิดน้ำจืดน้ำเค็มนะครับและเมื่อโตเต็มที่ก็สามารถยาวได้มากสุดถึง1เมตรแต่ดูเหมือนกับว่าไอ้ตัวที่โผล่ในตัวอย่างของ The Meg เนี่ยมันจะไม่ใช่ปลาแลมเพรธรรมดาครับแต่เป็นปลาแลมเพรยักษ์เพราะฉะนั้นมันก็คงจะไม่ใช่ปัญหาอะไรครับถ้ามันจะเขมือบคนทั้งตัวลงไปเลยแทนที่จะเป็นดูดเลือดแบบที่มันเคยทำเป็นปกติ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสัตว์ทะเลน้ำลึกตัวใหม่ที่ปรากฏตัวขึ้นในตัวอย่างแรกของ The Meg ภาค 2 ถ้าเกิดว่าข้อมูลมันมีผิดพลาดหรือตกหล่นไปตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะกันนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังเป็นแค่ช่องเล็กๆช่องนึงอะนะก็ยังไงก็ตามก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ